สวัสดีครับ ต่อไปก็ มาขอแนะนำการใช้โปรแกรมการเงินและพัสดุ เออโทษครับการเงินและบัญชีออนไลน์นะครับ ก็ จะมีเมนูต่างๆนะครับ ก็เป็นทะเบียนรับเงินก็คือประเภทรับเงินนะครับ แล้วก็พวกประมาณขอยืมเงินเงินสดในมือใบสำคัญรองจ่ายแล้วก็ล้างใบยืมนะครับ ตัวนี้ ส่วนทะเบียนจ่ายก็เป็นเงินนอกงบประมาณ เงินรายได้แผ่นดินเงินที่ได้จัดสรร ตัดงบจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งจะ โอนมาจาก งานพัสดุนะครับ ก็จะส่งต่อมาที่การเงินเป็นคนจัด แล้วก็ตัดงบออกจากการเงินจริงๆนะครับ ต่อไปก็เป็นการทะเบียนจัดซื้อจัดจ้าง ตัวนี้ค่อยก็คือตัวที่เราสามารถดูได้ว่าเราทำจ่ายเงินอะไรไปบ้างแล้วในของแต่ละโครงการนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือรายงานตัวรายงานเออโทษครับยังไม่สุดท้ายรายงานก็คือเงินรายงานเงินคงเหลือประจำวัน แล้วก็สามารถเช็คยอดย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็เงินคงเหลือประจำเดือน เงินแล้วก็เช็คยอดเงินคงเหลือประจำเดือนได้ว่าเราเดือนที่แล้วเรารายงานมีอะไรบ้างนะครับ เป็นตัวเช็คยอด ต่อไปก็เป็นการ จ่ายจำแนกตามโครงการก็คือเราจะเช็คได้ว่าแต่ละโครงการเหลือใช้เงินไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สมุดเงินสดนะครับ สมุดเงินสดก็คือทุกโรงเรียนต้องใช้อยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทะเบียนคุมเงิน ก็จะเป็นคุมเงินประเภทต่างๆนะครับ ตัวนี้เราค่อยไปทีละอันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการจัดระบบจัดระบบก็คือการตั้งค่าต่างๆนะครับ ในวิดีโอนี้จะเป็นพาตั้งระบบก่อนนะครับ ก็เริ่มในการตั้งค่าระบบต้องเป็นแอดมินเข้าไปตั้งนะครับ ใส่แอดมินเข้าไปนะครับ แล้วก็ เข้าสู่ระบบนะครับ ตั้งค่าระบบสิ่งแรกก็คือประเภทเงินนะครับประเภทเงินก็คือประเภทที่เราจะ ออกไปสามารถเช็คได้ว่าในแต่ละบัญชีหรือแต่ละประเภทของเงินนะครับ ก็ แต่ละเงินมีเงินนอกงบประมาณเงิน งบประมาณเงิน รายได้แผ่นดินมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มเวลาเพิ่มก็คลิกเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็พิมพ์หลักฐานเข้าไปนะครับ ตัวนี้อันนี้ของผมพอแล้วนะครับ ยกเลิกแก้ไขก็ส่วนก็คลิกแก้ไขนะครับ ลบก็ลบการลบของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้ท่านอาจจะติดตามตัวนี้มานานแล้วนะครับ ก็คำคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็มีต่อไปประเภทย่อยเงินการเงิน ก็ตัวนี้ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ก็ ของท่านก็ใส่กรอกเข้าไปเหมือนกันเพิ่ม แล้วก็ตัวนี้เข้าไปเหมือนกันนะครับ ต่อไปงบรายจ่ายก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเหมือนกันรายจ่ายของหน่วยงานราชการก็คล้ายๆกันไม่ได้เพิ่มนะครับ ประเภทรายจ่ายอื่นก็ประเภทนี้ว่าเราจ่ายประเภทอะไรบ้างนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ท่านจะเพิ่มจะลดแล้วแต่ รูปแบบเงินนะครับ ก็จะเป็นเงินสดรับเช็ค เงินฝากธนาคาร เงินโอนผ่านบัญชี นะครับ ตัวนี้ท่านก็คลิกเพิ่มได้หมดนะครับ ท่านมีรูปแบบอื่นท่านก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวสำคัญตัวในหน้านี้ก็คือมีสองตัวคือประเภทเงินกับ ตัวอื่นที่ต้องการเพิ่มนะครับ ก็คือตั้งค่าสมุดบัญชีธนาคารท่านก็เพิ่มเข้าไป ลำดับแรกคือหมายเลขบัญชี ธนาคารสาขาประเภทบัญชี แล้วก็ยอดยอดเงินไม่ต้องกรอกนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าสู่ระบบคือการรับเงินเข้าไปนะครับ เพิ่มบัญชีท่านก็คลิกตรงนี้เพิ่ม เสร็จแล้วท่านก็ใส่หมายเลขบัญชี ชื่อบัญชี ประเภทบัญชีจำนวนเงินไม่ต้องใส่นะครับ ให้เป็นศูนย์ไปนะครับ เสร็จแล้วท่านก็เพิ่มเป็นหมายเลขบัญชีท่านนะครับ ตัวนี้ก็คือธนาคารชื่อธนาชื่อบัญชีว่าอะไรนะครับ ตัวนี้ส่วนเงินสดในมือก็ต้องมีนะครับ เพราะว่าเราจะถือว่าเป็นบัญชีบัญชีหนึ่งแต่ไม่ต้องใส่หมายเลขบัญชี ตัวนี้ผมจะค้างไว้แล้วนะครับ ท่านก็มีหน้าที่มาแก้แล้วก็เปลี่ยนเอานะครับ หรือจะลบแล้วก็ใส่เงินสดในมือเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่คือการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ ข้อมูลพื้นฐานตัวนี้ทาง ทางเราจะเป็นคนจัดการให้นะครับ อื่นก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นนะครับ นี่คือเมนูการตั้งค่านะครับวิดีโอนี้จบการตั้งค่าเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณ